จดให้ดีจะมีโชคใหญ่ คาถา3คำสั้นๆถูกบ่อยถูกหนัก กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านมินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นฟังให้ดีวิชาโชคลาภนี้ให้ยอมท่องทุกวัน หลวงปู่หงษ์ท่านว่าจะโชคดีขึ้น วิชาโชคลาภของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ ที่มาผมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ประมาณปี 2532 ช่วงไหนเลิกจากเลิกงานหากมีเวลาว่างก็จะไปสรงน้ำให้กับหลวงปู่ต่อมาหลวงปู่ดำริอยากจะก่อสร้าง อยากได้ที่ดินหรือที่ป่าก็มีผู้หญิง2คนมาถวายเงินหลวงปู่1 ล้านบาทถ้วนถามว่าเขาทำไมมีเงินมากมายขนาดนั้น เขาเล่าว่าเขาถูกหวย 100,000 บาทคูณบาทละ70ดู พอสรงน้ำหลวงปู่เสร็จหลวงปู่เมตตาเล่าถึงวิชาโชคลาภให้ฟัง คาถาใช้บริกรรมภาวนาก็คือคาถา ปะจักขะการภาวนาจะต้องแต่งขันครูขันน้ำดอกบัว8ดอกเมื่อถูกหวยแล้วต้องแบ่งเงินออกมาเป็น3ส่วนตามความเหมาะสม ทำบุญ1ส่วนใช้เอง1ส่วนเลี้ยงครอบครัว1ส่วน เงินทำบุญเอาไปทำอะไรก็ได้ทำสะพานสร้างฝายขุดสระทำถนนต้องให้ส่วนรวม หรือทำบุญกับวัดวาอารามวันนั้นเขาได้ทำบุญกับหลวงปู่1 ล้านบาททันที หลวงปู่จึงเล่าการภาวนานี้คาถาที่ใช้ภาวนาโชคลาภก็คือคาถาปะจักขะ การภาวนาให้ภาวนาดังนี้ถึงจะได้ผล 1. การวางอารมณ์ก่อนภาวนาก็คือการทำใจให้สบายที่สุด วางความทุกข์ไว้ทั้งหมด วางปัญหา วางหนี้สินวางปัญหาครอบครัวให้วางไว้ก่อนทั้งหมด 2. การถือศีลขณะที่ภาวนาหลวงปู่จะเน้นให้ลูกศิษย์ถือศีลห้าหากเราสังเกตลูกศิษย์มีทุกประเภทลูกศิษย์บางจำพวกหลวงปู่ให้ถือศีลห้าให้ได้วันละ30 นาที อย่างผมถือศีลห้าได้ขณะนอนหลับ ลูกศิษย์บางคนถือศีลห้าได้ตลอดเวลา นี่บุญของเขา วิธีการภาวนามีอยู่3วิธี ให้เลือกใช้ตามจริต หรือว่าความถนัดของแต่ละบุคคล 1. บริกรรมคาถาแบบเปล่งเสียง จะตะโกนดังๆหรือออกเสียงเบาๆว่า ปะจักขะไปเรื่อยๆ หรืออาจจะภาวนาหน้าโต๊ะหมู่บูชา เอามือประนมบริกรรมคาถา หรือทำงานไปด้วยบริกรรมไปด้วย 2. ใช้สายประคำ อาจจะใช้ประคำมือหรือประคำ 108 เม็ด วางจิตไว้ที่เม็ดประคำ บริกรรมคาถาประจักขะ แบบออกเสียงหรือภาวนาในใจก็ได้ บริกรรมปะจักขะครั้งหนึ่งเสร็จ ก็เลือกเม็ดประคำไปอีก1เม็ด แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหนื่อย 3. ภาวนาแบบอานาปานสติ โดยการภาวนาตามลมหายใจเข้าออก การภาวนาแบบนี้ต้องเป็นคนที่เคยฝึกสมาธิแนวพุทโธหรือยุบหนอพองหนอมาก่อนถึงจะทำได้ โดยกำหนดจิตในใจว่า ปะจักขะตามลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าบริกรรมว่า ปะจักขะ หายใจออกบริกรรมในใจ ปะจักขะ เมื่อฝึกไปเรื่อยๆก็จะชำนาญ ขันบูชาโชคลาภนั้นให้แต่งดังนี้ ขันบูชาโชคลาภมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่5อย่าง 1. กรวยดอกไม้8ดอก ควรเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หากหาไม่ได้ก็อนุโลมดอกไม้อย่างอื่นได้ 2. เทียนขี้ผึ้งแท้หนัก1บาท8เล่ม 3. ดอกบัว8ดอก ดอกบัวสีอะไรก็ได้ มีข้อห้ามว่าห้ามพับกลีบดอกบัวโดยเด็ดขาด 4. ผ้าขาวยาว5ศอก หรือ 2.5 เมตร ห้ามสั้นกว่านี้ หรือผ้าสบง1ผืน 5. ธนบัตร20 บาท ขันบูชาครูโชคลาภนี้ ใช้แต่งภาวนาเฉพาะคราวจำเป็น จะต้องขอโชคลาภเท่านั้น มีเพียงกรวยดอกไม้กับดอกบัวเท่านั้น ที่ต้องทำในแต่ละครั้ง ส่วนเทียน ผ้าขาวหรือผ้าสบง และเงินธนบัตร ใช้เป็นสิบสิบปี ต่อมาในปี 2548 หลวงปู่ให้เพิ่มเทียนเล็ก1ซอง กับเทียนใหญ่ขนาด 6 นิ้ว 1 กล่อง ขันทั้งสองแบบนี้ ภาวนาได้ผลทางโชคลาภไม่แตกต่างกัน ดอกบัวสำหรับภาวนา ให้นำมามัดรวมกัน เตรียมใส่ในน้ำสะอาด ใช้ไม้หรือวัสดุสำหรับวางเทียน2เล่ม วางบนขันน้ำขนาดภาวนา ดอกบัวจะอยู่ประมาณ 4-5 วันก็จะเหี่ยว โชคลาภก็จะปรากฏในความฝัน ขั้นตอนการสมาทานศีล การอธิษฐานขอโชคลาภ 1. เมื่อพร้อมจะภาวนา หลวงปู่หงส์ไม่เน้นการตกแต่งร่างกายด้วยผ้าขาวค่ะ ตัวเราชอบชุดแบบไหนก็สวมชุดนั้นได้ 2. เมื่อพร้อมแล้วให้กราบสมาทานศีล ศีลห้า 3. หากสวดบทอัญเชิญเทวดา บทสักเคงก็ได้ ให้สวด หากสวดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร 4. การอธิษฐานเพื่อขอโชคลาภ หลวงปู่หงส์ท่านว่า ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุด ว่าเราจะขอโชคลาภทำไม การขอเพื่อต้องทำบุญเพื่อส่วนรวม เช่น สร้างโบสถ์วิหาร วัดวาอาราม โรงเรียน ถนนหนทาง ฝายกั้นน้ำ หรือสาธารณประโยชน์ ห้ามอธิษฐานว่าจะปลดหนี้ เสียค่าเทอมลูก ได้กล่าวในตอนต้นแล้วว่า ให้ใช้อุบาย เมื่อได้โชคลาภมาแล้วค่อยแปลงเป็นเงิน3ส่วน การอธิษฐานนี้ให้กำหนดจิตให้นิ่ง ประมวลความดีที่เคยทำมาทั้งหมด เช่น เคยช่วยกฐินผ้าป่า เคยช่วยบริจาคเพื่อสังคม เคยสร้างพระ ห้ามคิดถึงด้านไม่ดีเด็ดขาด การกำหนดจิตขอโชคลาภในเรื่องต่างๆ พอเสร็จการอธิษฐาน ก็ให้เริ่มภาวนาต่อไป 4. การบริกรรมภาวนาด้วยคาถาปะจักขะ 3 พยางค์นี้ ให้ภาวนาไปเรื่อยๆจนกว่าจะพัก คำถามคือ การภาวนาให้ภาวนานานเท่าใด ก็ให้ดูตามความเหมาะสม 2. ไม่สั้นเกินไปและทรมานร่างกายตัวเองเกินไป ระหว่างการขอโชคลาภควรภาวนาบ่อยๆ ตามสมควร เช่น เวลาเดิน ขณะขับรถ ทำงาน หรือในอิริยาบถต่างๆ ด้วยก็ได้ 5. หากภาวนา 4-5 วันแล้วยังไม่ปรากฏความฝันหรือนิมิต ก็ให้งดภาวนาไปสักระยะก่อน 6. ระหว่างขอโชคลาภให้สำรวมในศีลห้า สำรวมวาจาไม่บ่นไม่ว่าจน ว่าเหนื่อย แต่พูดด้านบวกเสมอค่ะ 7. เมื่อฝันได้โชคลาภแล้ว ต้องงดบอกคนอื่นโดยเด็ดขาด ยกเว้นบอกระหว่างสามีกับภรรยา ส่วนใครจะซื้อตามก็เป็นเรื่องของเขา หลวงปู่บอกว่าบุญของคนไม่เท่ากัน อีกอย่างเทวดาครูบาอาจารย์ รับสัจจะเราแล้ว ต้องการสงเคราะห์เราแล้ว หลวงปู่หงท่านจะเน้นย้ำให้ลูกศิษย์ปฏิบัติศีลห้าเป็นสำคัญที่สุด ลูกศิษย์อาจจะถือบริบูรณ์ได้ไม่เท่ากัน แต่วิชาโชคลาภนี้ ลูกศิษย์จะต้องถือสัจจะ สัจจะนี้หมายถึงตอนที่เราอธิษฐานขอ คือการตั้งสัจจะว่า หากมีโชคลาภจะทำเรื่องอะไร ลูกศิษย์สายวิชาโชคลาภนี้ เขาจะรีบนำเงินมาทำบุญทันที ไม่ว่ารออีกกี่สัปดาห์ค่อยมาทำหรือทำ สัจจะนี้จะเป็นสัจจะต่อเทวดา ต่อครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชา หากใครถือสัจจะไม่ได้ เทวดาหรือครูบาอาจารย์ก็จะลงมาติเตือน มาเลิกช่วยเหลือคนนั้นไปเลย เรื่องเล่าประสบการณ์โชคลาภของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ ผมเป็นพนักงานไปรษณีย์ เช้าวันหนึ่งเปิดให้บริการตามปกติ มีผู้ชายคนหนึ่งถามหาเหรียญเหรียญหนึ่ง เขาบอกว่าเขาติดตามและรอเหรียญนี้มาตลอด และวันนี้ก็เป็นวันที่เปิดให้เช่า ทำผมแปลกใจเพราะปกติแล้ว วัตถุมงคลที่ไปรษณีย์มีหลายรุ่น หลายสำนักหลายเกจิ แต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีรุ่นไหน จะมีคนตามมาบูชาในทันทีอย่างนี้ ผมก็เลยหยิบมาให้ดูค้นๆในกล่อง มีอยู่2เหรียญ เขาเอาไป1เหรียญ จากนั้นผมจึงเอาไปเก็บในกรุเช่นเดิม แต่ก็นึกในใจว่าเหรียญสวยดี โดยที่ไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดอื่นใด แล้วเวลาผ่านไปจนวันหนึ่งทางส่วนกลาง เรียกวัตถุมงคลชิ้นนี้คืน เพราะครบกำหนดเวลาให้วางเช่า ผมก็เลยไปเช็คดูจำนวนอีกครั้งว่าครบหรือเปล่า วัตถุมงคลชิ้นอื่นๆครบ แล้วก็เตรียมส่งกลับ แต่เอ๊ะ ขณะหนึ่งสะดุดสายตาเหรียญเหรียญหนึ่ง เหรียญที่กลางข้างต้นนั้นที่ผมได้กล่าวไปเอง อ่านดูสักนิดหนึ่ง เป็นเหรียญจักรพรรดิพระนเรศวร รุ่นชัยชนะ พระนเรศวรหรือนี่ศรัทธาองค์ดำอยู่แล้ว เช่าเก็บไว้ดีกว่า วันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 ไปรษณีย์มีการจัดแข่งกีฬาภายใน ก่อนจะเตรียมตะกร้อ ผมได้เปลี่ยนเสื้อผ้า แต่ในกระเป๋าเสื้อมีเหรียญพระนเรศวรติดอยู่ด้วย ก็เลยถอดออกวางไว้ตรงซอกคอนโซล หลังของเก๋ง วันศุกร์ที่ 11 ธันวาคม 2552 หลังเลิกงานเก็บเสื้อผ้าทุกอย่างพร้อม แม่โทรบอกให้ไปเอาของฝากที่พี่ชาย ที่ต่างอำเภอประมาณ 25 กิโลเมตร ผมไม่อยากไปเลย ทำงานก็เหนื่อยก็ค่ำแล้ว ของฝากหาซื้อแถวนี้ก็ได้ ก็เลยตกลงไม่ไป ครึ่งชั่วโมงต่อมาแม่โทรมาหาอีก บอกให้ไปเอาหน่อย พ่ออุตส่าห์ทำไว้ สุดท้ายก็เลยต้องไป ด้วยความที่ไม่อยากไปอยู่แล้ว จึงขับรถไป ช่วงหนึ่งของทางลูกรัง ซึ่งกำลังเปลี่ยนถนนใหม่ เพราะถนนขาดจากน้ำที่หลากในหน้าฝน ทางลูกรัง รถเก๋งป้ายแดงผมขับด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตร คงจะซวยจริงๆ จังหวะแซงเจอหลุม ที่เกิดจากน้ำหลากที่ว่า รถผมกระจนหลุด ยางหน้าขวาแตก ด้วยความเร็วประกอบกับทางลูกรัง ผมควบคุมรถไม่อยู่ สุดท้ายพลิกคว่ำลงข้างทาง ล้อชี้ฟ้า ผมนั่งติดอยู่ในรถนิ่งๆ 2-3 นาที สำรวจดูมีตรงไหนบาดเจ็บหรือเปล่า มึนๆอยู่บ้างแต่ไม่เจ็บไม่ปวด จึงคลานออกมา สำรวจดูตัวเองอีกครั้งไม่เป็นอะไรเลย แต่รถยับ กระนั้นก็เดินออกไปเก็บสัมภาระต่างๆ ที่กระเด็นกระดอนกระจัดกระจายทั้งที่อยู่ในรถและออกมานอกรถ หนึ่งในนั้นพระบูชาที่เคยนำรถไปเจิม ความสิริมงคลกับพระที่บ้าน ก็กระเด็นไปไกลตั้งกลางหน้า แต่ให้ตายสิ รองเท้าอีกข้างที่ใส่และเหยียบไว้ หาอย่างไรก็ไม่เจอ และอีก2 ชั่วโมงต่อมา เจ้าหน้าที่บริษัทประกันมาถึง คำถามแรกที่ถาม ที่รอดมาแขวนพระอะไร ผมจึงตอบไป พระเข็มขัดนิรภัย เมื่อวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 ผมเลยไปดูสภาพรถของผม ซึ่งจำแทบไม่ได้ ก่อนจะกลับพนักงานฮอนด้าบอกว่า ควรเก็บของออกทั้งหมด เพราะฮอนด้ายังไม่ได้แตะต้องอะไรเลย ก่อนที่จะรื้อและซ่อม ผมก็ทำตาม แต่ก็ต้องขนลุกเมื่อไปเห็นเหรียญที่เคยวางไว้ก่อนการแข่งขันกีฬายังวางอยู่ที่เดิม โดยที่ไม่เคยนึกถึงเลย มีอาการไม่อยากจะเชื่อว่ามีอยู่จริง จึงถามพนักงานอีกครั้งว่า ยังไม่ได้ทำอะไรกับรถจริงๆหรือ ได้รับการยืนยันว่าจริงๆครับ ความพิศวงของผมยังไม่หยุด จึงรีบโทรหาเพื่อน คนที่ช่วยเก็บของวันรถคว่ำ เพื่อนก็ยืนยันกูไม่เจอ ไม่จับ เหรียญนี้ไม่รู้ว่ามีด้วยซ้ำ ประมาณวันที่ 14 หรือ 15 กุมภาพันธ์ 2553 คืนหนึ่งผมฝันไปว่า มีพระรูปหนึ่งไม่รู้จัก ไม่เคยเห็นหน้า มานั่งบนแคร่อยู่ที่ใต้ถุนบ้าน พนักงานพร้อมกับ ผู้คนกราบไหว้ บริเวณไปรษณีย์ ช่วงขณะหนึ่งท่านเรียกผมเข้าไป พร้อมกับใบ้หวยเป็นภาษามือ ผมแปลอย่างไรก็แปลไม่ออก ท่านใบ้3ตัว ผมแปลได้แค่2ตัวคือ 3 กับ 1 อีกตัวแปลไม่ออกจริงๆ เหมือนท่านจะรู้ว่าผมบื้อ ท่านเหมือนโมโห เพราะอย่างไร ผมก็แปลไม่ออก สุดท้ายท่านจึงลุกไปแล้วเขียนให้กลับมือ 2ตัวชัดเจนคือ 14 วันที่ 16 ผมจึงโทรไปให้แฟนซื้อให้ ผมถูกหวยในรอบ 20 ปีครับ จึงเล่าเรื่องนี้ให้คนที่ทำงานฟัง พร้อมยังงงอยู่ว่า พระที่อยู่ในฝันคือพระรูปไหน ฉายาอะไร พี่ที่ทำงานคนที่สนิท จะใช่รูปที่อยู่ในรถหรือเปล่า ที่รถคว่ำแต่ยังวางอยู่ที่เดิม ไม่ไปไหน มาถึงตอนนี้ผมจึงมีโอกาสนำเหรียญที่ว่ามาอ่านรายละเอียด อย่างถี่ถ้วนอีกครั้ง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช รุ่นชัยชนะเหรียญจักรพรรดิ พิธีบวงสรวงที่เมืองงาย จังหวัดเชียงใหม่ พิธีพุทธาภิเษก โดยหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ จังหวัดสุรินทร์ พิธีมังคลาภิเษกในวัดป่าดาราภิรมย์เชียงใหม่ พิธีสมโภชณวิหาร พระพุทธชินราชพิษณุโลก มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ